ปลูกทุเรียนน่ะถ้าเฮารู้จักแมลง 2-3 ชนิดนี่มันก็สิปลูกง่ายครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ วันนี้สิมาอัปเดตเกี่ยวกับแมลงให้พี่น้องเบิ่งครับปลูกทุเรียนนี่ เฮาสิรู้แมลง 2-3 ชนิด มันก็สิดูแลง่ายครับ เพลี้ยจักจั่น ไรแดงแมงมีขาวแมลงปากดูดนี่แหละครับ ถ้าเฮารู้ แมลง 2-3 ชนิดนี่ปลูกมันก็สิดูแลง่ายครับ ดูแลง่ายอย่างหยังครับ ส่วนมากพี่น้องสิชะล่าใจเกี่ยวกับพวกแมลงปากดูด จักจั่น ไรแดงนี่แหละ ชะล่าใจคือว่า บางครั้ง บ่เห็นมัน เข้าเป็นโตมันบ่แนมบ่เห็นตาเปล่าเลยครับพี่น้องครับบ่เห็นเบิ่งครับอาจจะแนมเป็นตาเปล่าครับ นี่พวกเพลี้ยจักจั่นนี่ครับ ให้พ่นตอนนี้ครับพ่นตอนเป็นหางปลาทูเด้อพี่น้องจักจั่นแมลงปากดูดแมงมีขาวนี่แหละครับเขาพ่น กันไว้ครับ บ่แม่นว่าเข้าไปแล้วมันออกมามันสิใบบิด ใบบิดน่ะมันกินไปแล้วครับพี่น้อง พี่น้องส่วนมากก็ชะล่าใจเกี่ยวกับพวกแมลง เห็นใบมันออกมางามอยู่ครับแต่ว่ายอดต่อไปนี่ มันเป็นหางปลาทูนี่ต้องป้องกันครับ มันเข้าบ่เข้าบางครั้งเราก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง ถ้ามันเข้าแล้ว มันดูดไปแล้วมันเป็นใบออกมาซ้ำนี่ครับนี่ประมาณซ้ำนี้พี่น้อง มันสิบิดไหมงอ ตัวนี้บ่แม่นอาการแพ้ปุ๋ยครับ พี่น้องอาจจะเคยสังเกตเบิ่ง บ่แม่นอาการแพ้ปุ๋ย นั่นคือเพลี้ยจักจั่นแมลงปากดูด ดูดน้ำเลี้ยงแล้วก็ใบบิดใบใหม่นะพี่น้อง นี่เขาพ่นตอนประมาณซ้ำพ่นกันไว้ครับ อาทิตย์ละครั้งครับ ก็เป็นใส่ยา ผงก็ได้ครับ ยาผงพ่นบ้านนี้จากเพลี้ยจักจั่นดูดน้ำเลี้ยงแล้วครับบ้านนี้ บ้านตัวนี้สิมาเป็นไรแดงเลยพี่น้อง ไรแดงสิเข้าตอนใดพี่น้อง ไรแดง ไรแดงสิเข้าตอนนี้ครับ เริ่ม ใบแก่ตัวนี้สิดูดใบแก่ครับใบก็สิมนๆออกมนๆนะพี่น้อง ใบมันสิออกมนๆเดี๋ยวใส่เบิ่งอยู่ดอก นี่ถ้าไรแดงสิเข้าตอนใบแก่ดูดใบแก่ใบมนครับ ถามว่ารุนแรงบ่ครับ ตัว ไรแดงนี่กะ แต่ว่ากับบ่รุนแรงคือเพลี้ยจักจั่นครับพี่น้อง เพลี้ยจักจั่นสิรุนแรงกว่าเพลี้ยจักจั่นนี่หมายความว่ามันออกมาใบมันสิบิดนะพี่น้อง ใบมันสิบิด บานมันก็สิเสียเวลาไปอีก ประมาณ45มื้อถึง50มื้อจังสิมาเป็นใบใหม่ บานนี้ ถ้า ไรแดงก็สิมาดูดใบแก่บานใบแก่ก็ เฮ็ดให้ บอกง่ายๆก็คือเฮ็ดให้ กรองแสง ปรุงอาหารบ่ดีนะครับ มันสิมาดูดใบแก่กับปรุงอาหารบ่ดี เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวรับแสง ถ้าแม่นโซลาร์เซลล์กับตัวรับแสงแดดครับ บานถ้าใบเฮามันสีบ่งามโมนแล้วมันก็ปรุงอาหารบ่ดีนะพี่น้อง เราไงตัวรับแสงเลยล่ะ ครับ กะรุนแรงอยู่แต่ว่าของบ่รุนแรงคือเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยจักจั่นนี่ พวกแมลงปากดูดเข้าใบมันใบบิดนะพี่น้องใบบิดใบงอพี่น้อง ใบบิดใบงอแล้วก็ ใบมันสิบ่งามครับก็ต้องรอรอบใหม่ครับ รอรอบใหม่บาดก็สิเสียเวลาไปซื้อครับ นี่มื้อนี้ก็มา อัปเดตเกี่ยวกับแมลงให้พี่น้องเบิ่งครับ แมลง ถ้าเฮาเข้าใจแมลงอยู่ 2-3 ชนิดมันสิง่ายนะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เข้าใจตัวนี้มันก็ยาก แมลงปากดูดแมลงเพลี้ยจักจั่นนี่แหละพี่น้องสำคัญแฮง ตัวนี้ก็เริ่มนี่ครับใบมันให้มัน ใบมันเป็น สีเขียวนี่แหละครับ ถ้าแมลงถ้าเพลี้ยจักจั่นเดี๋ยวสิเบิ่งอยู่พี่น้องนี่ โอ้ไรแดงนะพี่น้องนี่ใบมันสิเป็นสีนี่พี่น้องนี่ ได้แดงครับพี่น้อง มันสิดูดน้ำเลี้ยงใบแก่โมนอกโลกเลยล่ะพี่น้องนี่ ถามว่าถ้า มันโมนจังซี่เอาอยู่บ่ครับบ่อยู่ครับบ่ทันแล้วครับนี่ มันก็มีมั่งแต่ว่า แต่บ่มีเลยก็ เป็นไปบ่ได้ครับบางเทื่อ ฉีดบ่ได้ตามเป้าก็ได้ครับฉีดพ่น นี่ตอนที่เข้าช่วงนี้ครับนี่ถ้ามันที่เข้า ช่วงใบเริ่มเขียวเข้มนี่แหละครับพวกไรแดงดูดใบแก่ครับเพลี้ยจักจั่นนี่ดูดใบอ่อนยอดอ่อนครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวเสียมาเบิ่งอยู่ครับพี่น้องยาเกี่ยวกับ แมลง ปากดูด เพลี้ยจักจั่นครับพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่ก็บ่ได้ขายยาเด้อพี่น้อง เอาเห็นพี่น้องเบิ่งซื้อว่ากะใส่ บ่ให้ใส่ซ้ำซากนะพี่น้อง นี่เดี๋ยวใส่เบิ่งอีกเทื่อนึงครับนี่ เพลี้ยจักจั่น ที่เขากับเขาตอนนี้ครับพี่น้องนี่ ตอนไปหามาทู่นี่พ่นกันไว้เลยครับพี่น้องยาผงยาหยังก็ได้ พ่นกันไว้นี่เห็นว่าพี่น้องไรแดงเขา ใบโมนมาเลยนี่ล่ะ นี่ใบโมนครับนี่เขาก็ต้องรอใบใหม่ใบใหม่ก็ต้องรักษาให้ได้ครับ มันก็มีใบอยู่แต่ว่า ความสมบูรณ์มันก็สิบ่เต็มที่ปานใดมันดูดน้ำเลี้ยงครับ นี่เดี๋ยวสิไปเบิ่ง นี่ครับ จะอยู่นี่ใส่ยับเป็นยาผงครับ นี่เพลี้ยจักจั่นครับ เพลี้ยจักจั่น ตัวนี้เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยแป้งก็ได้ครับเป็นยาผงครับ ตัวนี้บ่แม่นได้ขายเลยพี่น้องซื้อมาใส่ พี่น้องก็หาตามหาซื้อเองครับ นี่ตัวนี้เพลี้ยไฟครับ เพลี้ยไฟก็ พวกแมลงปลาดูดเนี่ยครับสิส่วนมากพี่น้องก็สิเคยเห็นอยู่ดอกเขาโฆษณาว่า ขวดเดียวเอาอยู่นะครับ มันบ่มียาตัวใดครับที่เอาอยู่ครับตัวเดียวครับบางทีเพลี้ยจักจั่นได้ดอกได้แดงมันบ่อยู่ครับ มันสิเป็นยา เฉพาะตัวก็มีครับถ้าจะเอายาเฉพาะตัวมันก็สิ อยู่กว่าครับ เราต้องเข้าใจ ก่อนครับว่า เพลี้ยไฟ ไรแดงเพลี้ยจักจั่นเข้าตอนใดครับ ถ้า ตอนเพลี้ยจักจั่น ก็ใส่ตัวนี้ครับ ตอน แมลงปากดูด เพลี้ยไรแดงสีขาวใบแก่ใส่ตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้เป็นของ จัดโกครับนี่ตัวนี้ ไรแดงครับ เขาต้องเข้าใจช่วง ของแมลงครับ ถ้าช่วงใจเข้าใจของแมลงแต่ละช่วงมันก็สิง่ายเลยพี่น้องนี่ เพลี้ยจักจั่นเขาตอนนี้ครับพี่น้อง บัน ไรแดงเขาตอนนี้ครับพี่น้อง นี่ไรแดงเขาตอนนี้เริ่มใบแก่นี่สีขาวดูดน้ำเลี้ยง ครับบางทีเครื่องหยอดเครื่องใบแก่อาจสิพ่นพร้อมกันก็ได้แต่ว่าถ้ามันบ่พร้อมกันก็พ่นคนละเทียครับ เพื่อหยังเพื่อความประหยัดของเฮาครับ เฮาสิพ่น หลายๆอย่างกะเฮาก็ต้องเบิ่งแมลงเฮาก่อนครับช่วงมันระบาดหรือบ่ระบาดครับ ครับบานเป็นอาหารเสริมก็ใส่อยู่นี่ก็ใส่ตัวนี้ครับ กอแก้วครับ ฉีดพ่นทุกอาทิตย์ครับ นี่ ฉีดพ่นทุกกอแก้วสองเกลือมหัศจรรย์นี่นะครับพี่น้องฉีดอยู่นี่ตลอดครับพี่น้อง นี่ช่วงนี้ก็ฉีดพ่น พวก เพลี้ยพวกหยังนี่แหละครับยันเขาไปดูดน้ำเลี้ยงพวกหน่วยหน่อยนะครับพี่น้อง นี่แหละ เทคนิคของการ แมลงเราต้องเข้าใจช่วงแมลงนำพี่น้อง ถ้าเข้าใจช่วงแมลงเข้าช่วงไหน เข้าตอนใดยอดอ่อนสลาดใจ ก็สิเสียเวลานะพี่น้อง ถ้าเรา สลาดใจเราก็เสียเวลานี่แหละ คือช่วงใบแก่มากนี่ก็เราป้องเราก็ลองระวัง ไรแดงครับพี่น้อง นี่ช่วงใบแก่นี่ครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่ทันมีเพลี้ยจักจั่นครับพี่น้องนี่ ส่วนนี้ติป้องกันได้ไรแดงครับใบแก่ครับนี่มันก็เข้าอยู่ครับถามว่าให้มีบ่มีเลยกับบ่มีครับ ไม่เข้าครับ ต่อไปก็สิเป็นพวกเพลี้ยนะครับเข้าหน่วย ต้องหูตัว แต่ละรอบนะพี่น้องนี่ ช่วงนี้ก็ ระวังหน่วยครับถ้าสิมีเพลี้ยก็สิมีน้ำหลอก ขวนขาวๆนี่ครับเพลี้ย เราต้องป้องกันครับถ้าเพลี้ยเข้านี่ก็งานเข้าเลยพี่น้อง ช่วงนี้ก็ บ่ทันมีครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ กำลัง เป็นหน่วยครับนี่ กำลังก็เอิ่นว่าทิ้งดิ่งครับนี่ แต่งหน่วยไปเรื่อยๆครับตัวได้งอบ่งอนี่มันสิรุดเองนะครับพี่น้อง บ่สมบูรณ์มันสิรุดเองก็มีแต่งซอยมันนำพี่น้อง นี่ ครับนี่รุดครับตัวนี้บ่สมบูรณ์ งอครับ ครับมื้อนี้ก็ เอาเทคนิคเกี่ยวกับแมลงมาให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องต้องเข้าใจ แมลงก่อน ว่าแมลงมันเข้าตอนใดก็คืออธิบายพี่น้องเข้าใจละ ถ้าเฮาเข้าไปแล้วมัน ยอดออกมาแล้วมันสมบูรณ์แล้วต่อไปรอบที่สองมาเฮาจะสลายใจครับ พ่นก่อนเลยครับ พ่นก่อนแล้วมันออกเป็นหางปลาทู ถ้าเฮาพ่นถูกเวลาเข้าใจมันก็สิดูแลง่ายครับ ถ้าเฮา เอาบ่อยู่มันสิเป็นการถูกเด้อพี่น้อง มันสิเอาบ่อยู่ นี่ครับ มันยังรูดอยู่เลยครับพี่น้องบ่ทันอยู่เลยซ้ำนี่ รูดครับซ้ำนี่รูด ซ้ำนี่ก็ยังรูดเลยครับพอหน่วยไข่ก็รูดครับ ช่วงนี้ให้น้ำกับ บริหารจัดการน้ำก็สิยากแน่ครับ ถอยน้ำ ครับ เดี๋ยวสิไปให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งก่อนครับต้นหนึ่งครับเกี่ยวกับไรแดงครับนี่ ช่วงนี้ต้องป้องกันไรแดงครับพี่น้อง นี่ ช่วงใบนี่ก็เริ่มเขียวเข้มครับพี่น้อง เริ่มเขียวเข้มนี่ ไรแดงสีขาวครับต้องป้องกันครับตัวนี้ก็สิพ่นแมลงครับ ไรแดง เพียจักจั่นไก่ อีกรอบนึงครับอาจจะบ่ได้พ่นพร้อมกันก็ได้ครับ นี่เพียจักจั่นบ้อนเข่าแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ยอดบ้อนออก ตอนนี้ต้องป้องกันไรแดงครับ ดูดใบแก่ครับ ตัวนี้ก็สิใบแก่พร้อมดอกบานก็สิพอดีครับตัวนี้ เอารุ่นมูครับมันมีอยู่2ต้นครับเอารุ่นมูครับ ทุเรียนอยู่นี่ครับ ต้นนี้เอารุ่นมูย้อนหยังครับ ย้อนมันบ่เป็นดอกครับงาหลาย คือเอารุ่นมู งาหลายนี่ครับ กิ่งหลายแล้วก็แดดเขาบ่ถึงนี่มาตัดกิ่งออกกิ่งออกนี่ครับ บานอากาศโล่งครับเป็นเบิดคูกิ่งเลยครับ ครับนี่แหละคือ ต้นนี้แพงกิ่งครับ เหตุผลของการแพงกิ่งบ่แต่งกิ่ง นี่แหละครับผลเสียหลายกว่าผลดีครับ ต้นนี้ อยากเอาไว้เบิ่งกิ่งหลายไปจังไหนครับบ่ได้ครับแม้แต่สร้างสิขึ้นไปเหยียบก็ยังบ่ได้เลยครับ โอ้ อันจะได้แต่งออกอีกหลายเติบครับตอนมันทุเรียนเป็นหมากเป็นหน่วยแล้ว แต่งกิ่งครับ หลายครับ ต้นนี้ กิ่งบ่ได้ครับ กิ่งบ่ได้บ่ผ่าน บานตัวกิ่งได้แต่งกิ่งได้มันก็สิเป็นทรงนี่ครับ ถ้าบ่แพงกิ่งเฮาเฮ็ดกิ่งใหญ่ได้นี่ครับ นี่ กิ่งให้เป็นท้องช้าง กิ่งเป็นท้องช้างกิ่งใหญ่มันก็สิ บางทีนะครับพี่น้องมันก็สิลูกมันก็สิยืน เป็นท้องช้างดอกก็สิติดง่ายครับนี่เขาเอิ้นกิ่งแซงครับพี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่กิ่งแซงขอเสียกิ่งแซง กิ่งบ่ใหญ่เลยครับพี่น้องนี่โอ้ยไปเป็นดอกอยู่เทิงหมดครับ จักสิอยู่บ่อยู่นะนี่ขอหา ตัวกิ่งแซงครับ ท้องช้างนี่ ท้องช้างนี่ดูแล ง่าย ดอกก็สมบูรณ์ครับ นี่ละ มื้อนี้ก็มาอัปเดตพี่น้องเกี่ยวกับพวก เพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยจักจั่นนี่แหละพี่น้องครับ เราต้อง ฉีดพ่นให้ถูกเวลาถ้าฉีดพ่นถูกเวลามันก็จะดูแลง่ายนะครับ พวกเพลี้ยไฟไรแดง จักจั่นนี่แหละครับสำคัญแฮงครับถ้าเฮาหูแมลงม่อนหูเวลามันก็สิดูแลง่ายครับทุเรียนครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็เป็นกำลังใจพี่น้องทุกๆคนสำหรับปลูกทุเรียนมือใหม่ครับ เฮาเข้าใจแมลงเข้าใจระบบน้ำทุเรียนก่อน เอามาเฮ็ดมันก็สิง่ายครับถ้าเฮาบ่เข้าใจม่วนนี่เลย ก็ยากแน่ครับทุเรียนครับ แต่ว่าเฮาเข้าใจเฮาก็สิดูแลไปเรื่อยๆก็สิง่ายครับ ครับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ